คำเตือน ทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาเนลนะครับอ่าพระสุขุสุคนนะครับพี่น้องเด้อนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณนาคุณอาสุขุสุคนนะครับ มาพบมาพอกันนะครับภาคแรงๆนะสำหรับมื้อนี้ก็ได้ นะครับ <coughs> อ่า ท่ามกลางบรรยากาศวุ่นวายนะครับสำหรับอ่าหน้าบ้านผมกับรถมอไซค์ก็แล่นหลายหลายพี่น้องมันใกล้ตลาดเนาะจะเฮ็ดจังไดบ่เป็นละอาหางเตือนบางทีก็เสียงอาจสิเข้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าบางทีบางทีเสียงอาจสิเข้ามาก็บ่ว่ากันพี่น้องนะครับแต่มันก็เป็นธรรมดานะครับอยู่ในเฮือนในซ่านเฮามันบ่มีมันบ่ห้องอัดคือว่านะ <laughs> นะครับกลางแจ้ง นะครับกลางแจ้งกันเลยนะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับงวดก่อนเข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะเข้าตรงๆงวดก่อนเข้าเก้าหาตรงๆเลยนะครับสำหรับงวดนี้มาแล้วเลยพี่น้องอ่าเดี๋ยวจังไปเบิ่งไปชมกันนะครับ อ่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้แน่นะครับพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับขอบคุณอ่าสำหรับพี่สำหรับน้องที่อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณ อ่าจากใจจริงๆกันแล้วกันนะครับ มาฟังคำเตือนก่อนนะพี่น้องคำเตือนก่อนสิเข้าไปเบิ่งไปชมนะครับทางช่องเฮานะครับคำเตือนทางช่อง ของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณ อาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดาคิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้นไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดเนี่ยนี่คือคำเตือนได้พี่น้องได้เตือนกันทุกงวดทุกคลิปทุกคลิปบ่ลืม <laughs> คันลืมว่าสั่นก็แล้วไป <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ อากะ หากว่าอย่ามีแนวบ่ได้คุยกับคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับย้ำอีกทีนึงก็คือว่าด้วยความสุภาพก็แล้วกันนะครับอ่าในความสุภาพเนาะพี่น้องเนาะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะแต่เฮาก็ได้คนไทย ด้วยกันนะครับ เอาเข้ามาเบิ่ง แนวทาง ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ในงวดที่ผ่านมานะครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาได้พี่น้องได้เข้าวันที่สิบสองเดือน อ่าวันที่สิบหกเดือนสิบสองสดอกนะครับอ่าวิ่งรูดเก้านะครับ อ่าเขามาที่เก้าหาตรงๆนะพี่น้องเนาะรูดเก้านะครับรูดเก้างวดนี้รูดหยังพี่น้องเอามีหาตัวคือเก่าหาชุดที่เก่าพี่น้องอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับเขาตรงๆพร้อมเขาอีหลีรอเขากระดอกกระเดีย <laughs> นะครับที่แรกผมก็ว่าสิเอามาลงแต่แต่วิ่งซะก่อนบ่สนะแต่รูดซะก่อนบ่ ขึ้นไปขึ้นมากอ่ะเที่ยวเดียวแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาแบบนี้เลยนะครับอ่าวิ่งรูดเก้านะครับงวดที่ผ่านมานะพี่น้องเข้านะครับก็บ่หลายชุดที่พี่น้องมีแค่หาชุดนะพี่น้องเก้าสี่เก้าห้า เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับ รูดเก้ากะเป็นเป็นเงินว่าซะต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเอากะ ธรรมดาพี่น้องเนาะนะครับธรรมดาอ่าย่ามเข่าก็เข้าอาจารย์เป็นที่จริงที่จริงเพิ่นก็เข้าหลายงวดอยู่เด้อ่าช่วงนึงนึงมาช่วงนึงระยะนึงก็ อ่าบ่ปานใดนะพี่น้องเนาะก็หลุดแหน่เล็กๆน้อยๆนะครับก็ สองสามงวดนะก็มีมาเข้ามาแล้วนะครับสำหรับงวดนี้งวดที่ผ่านมา ก็เข้ามาแล้วนะครับอ่าสำหรับอ่าทางชายแดนเฮาก็ อ่ารู้สึกว่าเกิดการสูญเสียหลาย ทหารกล้าหลายได้อยู่ด้วยพี่น้องเนาะประมาณจักเกือบๆบ่แม่นสิเลาะๆ อ่าเลขสองตัวอยู่บ่ <laughs> เลขอ่าเลขเก้าเลขยี่สิบอยู่บ่คือจังไดนะครับอ่ะ จังไดก็เป็น กำลังใจเพิ่นได้พี่น้องเด้อนะสำหรับแนวชายแดนเฮาก็ได้เนาะอ่าช่วงมันยากก็จังซี่ละ อ่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันแล้วกันนะฮะมาดูมาดูวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะครับ สอง ทับหนึ่ง ทับหกเก้า ฟันหยังพี่น้องวางงวดเหนียว <laughs> นะครับ อ่าสีมีมาบอหรือจังไหนนะครับก็ ย้ำอีกทีนึงเด้อพี่น้องว่าเป็นเพียงแนวทางนะพี่น้องเด้อ เป็นเพียงแนวทางนะครับไม่การันตีว่าจะเข้าด้วยจุดมือนี่เป็นไม่เมื่อยพี่น้อง อ่าอาสีเบาบ่เสียงดังปานใดนะครับ แต่ว่าเขียนนี่เขียนไวๆเด้พี่น้อง อ่ะเรียบร้อยพี่น้อง <coughs> อ่ะเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งวันนี้นะครับวันนี้ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ อ่ะเพื่อนให้มาที่สองสามนะครับฟันไปที่สองเลยพี่น้องเด้อ ฟันสองนะครับฟันสองจับชุดที่สองสามสองสี่สองห้าสองหกแล้วก็สองเจ็ดนะครับอ้าว เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับอ่าแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อผู้ใดครับแคปท่านกับท่านแคปบ่ท่านกับอ่า จดเอาจดเอาเฮ้ยจดแห่งศีรษะก็แคปตัวพนาวาแมนอยู่ดอกพี่น้องเอาว่าจดบ่ท่านก็แคปซะแล้วเนาะผมบอกผิดนะครับว่าแคปบ่ท่านก็เบิ่งหลายๆเทื่อเอาเนาะเบิ่งแล้วก็หรือว่าหยุดวิดีโอไว้ก็ได้นะครับกดหน้าจอปึ๊บจังซี่แล้วก็ อ่ามันหยุดปั๊บแล้วก็เขียนเอาเฮาก็ได้นะพี่น้องเนาะนะครับเป็นแนวทางเลยพี่น้องเราย้ำอีกทีนึงว่าเป็นแนวทางก็บ่หลายชุดแค่ห้าชุดพี่น้องมีสอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด นะครับรูดหลักสองนะครับงวดนี้ก็มีโอกาสหลายหลายที่พี่น้องเพราะว่าอ่ามันเคยออก สองหลายหลายพี่น้อง แต่ก่อนๆหมุนหลายงวดมาหาละฝึกเว้าใหม่คือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าออกศูนย์ ศูนย์ สอง สองงวดสองปีซ้อนๆนะครับอ่า อ่า อ่าผมเคยอยู่เคยซื้อลอตเตอรี่ศูนย์ศูนย์เพราะว่าศูนย์สองตัวสั่นคิดว่ามันมาออกศูนย์สองก็บ่ได้ปีรุ่นมากก็อีกก็น่าสั่นบัดว่ามันออกแล้วศูนย์สองปีที่ผ่านมาสั่นคิดว่าในใจมันต่อศูนย์ศูนย์ก็จับศูนย์ศูนย์อีก ก็ออกศูนย์สองคือเก่านะครับก็ลดอีกก็บ่ได้อีกนะลอตเตอรี่ นะครับแต่ว่าก็หลายปีแล้วเนาะงวดนี้ปีนี้สิมาบ่เพราะว่ารัฐบาลเพิ่นยับไป อ่าจากวันที่สามสิบไปเป็นวันที่สองมกราคม นะครับวันที่สองมกราคมแล้วก็อ่างวดต่อไปก็เป็นวันที่สิบเจ็ดที่พี่น้องเพราะว่าวันที่สิบหกเป็นวันครูเนาะส่วนมากเพิ่นจะยับยับออกยับยับไปเรื่อยยับไปหน้านะเป็นวันที่สิบเจ็ดนะครับแสดงว่า งวดที่ผ่านงวดเดือนเดือนหน้าเดือนปีใหม่นะเดือนมกราคมนะครับจะบอกตามวันที่มันครับอาจจะบอกตามวันที่หนึ่งวันที่สิบหกคือแต่เก่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิยับนะครับตามนั่นเนาะพี่น้องเนาะ อาจังได๋ก็ จังได๋ก็ในเดือนหน้านะครับก็มีวันเลือกตั้งของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหรือว่านายกอบตเนี่ยแล้วก็สอบตหลายหม่องหลายที่หลายหม่องหลายแก่เพิ่นก็เลือกตั้ง บ่มันทั่วประเทศอยู่บ่พี่น้องน่าจะทั่วประเทศเนาะ เลือกตั้งในวันที่สิบเอ็ด เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแล้วก็ต่อไปอีกแล้วเดือนกุมภาพันธ์นะพี่น้องเนาะเฮาก็สิมีโอกาสเลือกตั้ง อ่าสสนะครับเลือกตั้งสส โดยเฉพาะสสเลือกตั้งวันที่แปดวันที่แปดเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็จะได้เลือกประมาณสามใบบ่ หนึ่งใบของเลือกพรรคหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์นะพี่น้องเนาะสองใบเลือกสส สามใบเลือกเอ่ออย่างไรความเห็นบ่ความคิดเห็นบ่ อ่าแม่นบ่หรือจังได ความคิดเห็นก็สิมีความคิดเห็นแบบว่าไอ้ สิยกเลิก เอ็ม โอ ยู อ่าสามสี่สาม อ่าจังก็ สามสี่สามห้าบ่อีหยังประมาณนี้เนาะถ้าจำบ่ผิดนะครับก็สิมีหม่องกาอยู่สามหม่องนะครับกาหม่องนึงก็คือให้ยกเลิกกาหม่องนึงก็คือบ่ให้ยกเลิกกาหม่องนึงก็ บ่อิหยังเลย นะครับบ่ว่าจังไดซื่อๆนะไปนะครับก็สิมีหม่องกาสามหม่องนะครับก็ มันมันก็อาจสิมีหลายใบกว่านี้พี่น้องอาจสิมีฮอดสี่ใบเลือกตั้งนะครับปีอ่าวันที่แปด เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็วันที่แปดเดือนกุมภาพันธ์พี่น้องนะครับวันที่แปดเดือนกุมภาพันธ์เนาะเลือกตั้งใหญ่เลือกตั้ง ระดับประเทศระดับสวนะครับไอ้สสสนอกโอ้ยขออภัยหลายพี่น้อง อ่ะตามนั้นนะพี่น้องเขตบ้านการเมืองนะบอกสู่พี่สู่น้องฟังน้อยๆนะครับอ่าบางคนบ่ทันได้ฟังข่าวอ่าก็สิได้ไปฟังข่าวสื่อใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แบบสำหรับสื่อหน่อยนี่ก็ซ่อมเพิ่นเว้ามาจังซั่นล่ะนะครับหางเทื่อก็ลืมหางเทื่อก็จื่อบ่ได้นะครับ อ่ะฟังมาเบิ่งรอบสุดท้ายกันแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์สำหรับผู้เพิ่นเข้ามาใหม่พี่น้อง เบิ่งจบแล้วไป อ่าผู้ขอมาไม่ผู้ขอมาใหม่เบิ่งบ่ทันเบิ่งบ่ทันได้พี่น้องโอ้ยเริ่มเริ่มรั่วแล้วล่ะนะครับ อ่าฟันรูดไปที่สองนะครับงวดนี้งวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ อ่าฟันไปที่สองหรือว่ารูดไปที่สองจับชุดได้ที่สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดนะครับอ่านี่คือแนวทางเลยพี่น้องเด้อ อ่าแคปหน้าจอกันเอาไว้ก็แล้วกันนะครับอ่า หากว่าพี่น้องอยากมีแนวทางหรือว่าครูบาอาจารย์ท่านใดนะครับอยากอ่า อ่าแบ่งปันข้อมูลแบ่งปันความปรารถนาดีนะครับก็ยินดีได้พี่น้องเด้อ อ่ายินดีที่ อ่าจะเป็นสื่อกลางนะครับให้อ่าระหว่างของอาจารย์ต่อให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้ชมกันนะพี่น้องเนาะอ่าจะได้เห็นหลายคู่หลายคนขึ้นเก่านะครับ อ่าฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับขอบคุณ อ่าอาจารย์นะครับกรกาฬสินธุ์ที่เบิ่งแบ่งปันแนวทางนะครับงวดนี้เนาะงวดวันที่ อ่าสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับอ่าขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับขอบคุณอ่าพี่ขอบคุณน้องขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านนะครับ อ่าที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้อวยพรให้ อ่าพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี โชคโชคปานมานเฮงรวยเด้อพี่น้องเด้อ อายุมั่นขวัญยืนนะครับอ่าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีตลอดปีตลอดสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าแล้วก็ตลอดไปก็แล้วกันนะครับได้จับเงินแสนเงินล้านในงวดวันที่สอง มาสุขุสุขคนนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ